ช่วงบันไดสู่ความสำเร็จ สนับสนุนโดยบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัด โทร 0952462395 ช่วงบันไดสู่ความสำเร็จค่ะ เราอยู่ที่อาณาจักรของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปพระราม 2 ค่ะ แล้วคนที่ยืนข้างๆใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ กูรูประจำรายการของเรานักธุรกิจหญิงพันล้าน ดรนิตยาวดีพันเศษ ประธานผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณติ๊บค่ะ คุณติ๊บคะวันนี้นะคะใหม่อยากจะมาขอเทคนิคแล้วก็คำแนะนำจากคุณติ๊บนะคะเพราะว่าใหม่เองคุณผู้ชมค่ะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณติ๊บบ่อยครั้งและเห็นภาพความยิ่งใหญ่ย้ำเลยต้องใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นต้องขอยกคุณติ๊บให้เป็นไอดอลของใหม่เลยนะคะ แต่ใหม่อยากจะขอถามคุณติ๊บหน่อยว่าการที่ผู้หญิงอย่างคุณติ๊บนะคะเรียกว่าขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กร ยืนหนึ่งเป็นผู้นำองค์กร คุณติ๊บพิสูจน์ตัวเองยังไงคะที่เราสามารถที่จะชนะผู้ชายได้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณยายไหมก่อนเลยนะคะ ที่มองว่าพี่เป็นไอดอลนะคะ แต่พี่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้กว่าที่จะมานั่งแท่นบริหารหรือเป็นผู้นำองค์กรได้นั้น โดยเฉพาะกับธุรกิจพันล้านที่เราต้องบริหารก็หนักหนาเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ใหม่ได้ยินข้อมูลหนึ่งมาค่ะคุณติ๊บก็เลยอยากจะถามคุณติ๊บหน่อยณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นทั้งประธานแล้วก็เป็นผู้นำองค์กรเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีอันนี้จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
และใหม่เชื่อว่าคุณติ๊บนะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใหม่ก็เลยจะถามคุณติ๊บว่าในขณะที่แบบเราดำรงตำแหน่งเนี่ยค่ะคุณติ๊บยึดหลักอะไร
ค่ะปัจจุบันในประเทศไทยนะคะมีผู้หญิงรั้งตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประธานบริหารหรือเป็นผู้นำองค์กรสูงสุดถึง33%นะคะซึ่งถือว่าเยอะมากถ้าเทียบกับในอดีตในส่วนของต่างประเทศเราก็จะเห็นว่าผู้นำประเทศผู้นำองค์กรที่เป็นผู้หญิงก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเห็นนะคะ
ค่ะ สูงถึง33%เลยใช่ไหมคะคุณติ๊บที่นี่ใหม่ขอถามคุณติ๊บหน่อยว่าคุณติ๊บมีเทคนิคอะไรที่ทำให้ตัวเองนะคะถือว่าเป็นหนึ่งใน33%
ค่ะเทคนิคของพี่ง่ายๆเลยค่ะคือเราต้องเปลี่ยนทัศนคติของคนทั่วไปก่อนเลยเพราะที่ผ่านมาผู้หญิงมักจะถูกมองเป็นแค่ช้างเท้าหลังแต่ปัจจุบันสังคมโลกเปลี่ยนไปแล้วหลายๆประเทศนะคะก็มีผู้นำเป็นผู้หญิงนั่นหมายถึงว่าผู้หญิงสามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นช้างเท้าหลังอีกต่อไปนะคะ
ค่ะ อืม อืมจริงค่ะ
ผู้หญิงสามารถเป็นควานช้างได้เหมือนกันพี่กำลังจะบอกว่านะคะผู้หญิงทุกๆคนนะคะรวมทั้งยายใหม่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เราต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนเห็นค่ะว่าพิสูจน์ว่าเราสามารถคิดเราสามารถวางแผน
อือหือ
เราสามารถทำตามแบบแผนที่เราวางไว้ได้จริงเมื่อมีปัญหาเราก็สามารถพิสูจน์ให้คนได้เห็นว่าเราไม่หนีปัญหา และเราก็จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เราสามารถทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับผู้ชายค่ะ
ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วหมายเชื่อว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะหมายมองว่าผู้หญิงเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าผู้ชายเพราะเขาจะมีความแบบประนีประนอมอ่อนโยนกว่าอันนี้จริงใช่ไหมคุณติ๊บ
อันนี้พี่ก็มองว่าเป็นข้อดีและเป็นเรื่องจริงนะคะยายไหมพอถึงเวลานะคะที่ต้องตัดสินใจในตัวพี่เองแล้วนะคะเราก็จะมีความเด็ดขาดและเข้มแข็งกล้าที่ตัดสินใจเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายและความสำเร็จที่เราวางไว้พี่จะยกตัวอย่างให้ยายไหมเห็นภาพนะคะก็คือคนที่มาร่วมธุรกิจกับทางยูมีพลัสนั้นนะคะนอกจากผู้ชายแล้วก็ยังมีอัตราส่วนที่เป็นผู้หญิงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนเป็นผู้นำกลุ่มและมีรายได้ที่สามารถดูแลครอบครัวได้ค่ะ
อันนี้มายืนยันนะคุณผู้ชมมาเห็นภาพความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคือผู้ชายก็โอเคสำเร็จส่วนหนึ่งละแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงนะยังไงหมายขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นครอบครัวยูมีพลัสได้ไหมคะ
โอ้ได้ค่ะ
<laughs> ดีค่ะสรุปง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงทุกคนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะคะบางครั้งอาจจะเร็วอาจจะช้าแต่หมายเชื่อว่าถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ภาคภูมิใจแล้วเราก็สามารถยืนหนึ่งได้นะคะเหมือนคุณติ๊บเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะและหมายฝากคุณผู้ชมไว้เรื่องนึงนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้กำลังใจในการทำธุรกิจหรือว่าแง่คิดนะคะบางครั้งในหนังสือดีๆเล่มนี้ที่หมายถืออยู่ในมือนะคะรวยพันล้านทำอย่างไรอาจจะเป็นคำตอบให้คุณผู้ชมได้นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้รับรองว่าความสำเร็จอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละค่ะและวันนี้ค่ะหมายต้องขอขอบคุณดร.นิตยาวดีพันเศรษฐ์ประธานผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดหรือว่าคุณติ๊บนั่นเองค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ